ส้มตำอร่อยอร่อยจ้า เพื่อนๆทุกๆคน ย่าน้องปีใหม่ทำกับข้าวส้มตำตอนเที่ยงวัน อังคารวันอังคารจ้าเพื่อนๆวันที่หนึ่งนะไหมเนาะ ใครจะเป็นเศรษฐีเนาะวันนี้เนาะ ใครเป็นเศรษฐีก็ดีใจนำเด้อ ส้มตำยั่วๆอาหารหลักของคนอีสาน ทอดเนื้อสี่ห้าตอนพี่น้องแซ่บ อาหารประจำท้องถิ่นคนอีสานชอบกิน กินเห็ดป่าเห็ดโคนเห็ดอะไร กินหน่อไม้ หน้าฝนก็กินหน้าไม้กับปลาเลยเนาะพี่น้อง กินกบกินเขียดไปซะแล้วหน้าฝน บ่อึดบ่อยากเด้อ มามามากินข้าวกับยายบัดนี้ กินคนเดียวยาย เอาหลานเด้อเสียงหลานย่องแย่งย่องแย่งหาปิดไว้แล้วมั้ง ยายปิดไว้แล้วบ่มีดอกเสียงหลาน บางทีมันก็แทรกออกได้ เอาปิดลำโพงแล้วก็แทรกแต่มันเป็นอย่างไรยายก็งงเลยแคปคัดอยู่ ลองคลิปหัวหน้าเฮาโพสไปแล้วบัดนี้เฮาสิลบลบบ่ได้แล้วบัดนี้ กดไลค์หลายแล้วเด้สิได้ คอมเมนต์หลายคอมเมนต์บ่มีดอกแต่กดไลค์มันคนเบิ่งหลาย สิลบไปสิได้บาด เสียงมันแทรกออกมานะ ข้าวที่เก่าที่เดิม อือยุง เสียงหลานผู้อยู่ทุนก็ยังได้ยินเขากล้องเสย เขากล้องเซอจะได้แต่หมูเลยเนาะหมูยังบ่ครบหลายยังบ่ฮอดพันเลยหมู ไปเบิ่งคลิปนี้กับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเด้อจ้ากดติดตามยายด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้าบ่มีไปเบิ่งฮอดจบเนาะฮอดเบิ่งคลิป เบิ่งฮอดจบก็สาธุปังๆไปด้วยกัน บ่มีไปเบิ่งกดจบดอกยายแต่ยายบางคลิปยายก็เบิ่งจบเด้ เพราะว่าเบิ่งเอาคอมเมนต์เพิ่นมาปรับปรุงใส่เจ้าของอะนะ เบิ่งเอาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นจึงปังเพิ่นจึงโฆษณาวาง ยายก็มาปรับปรุงใส่คลิปเจ้าของแหละ คนอื่นเบิ่งฮู้แล้วขีดแดงมันบ่ไปเฮาใส่นะ เฮ้ยแป๊บเว้าสองคำไปเลย พอเฮาเบิ่งจนจบนะ กินส้มตำกับเม็ดกระถิน เม็ดสตอ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ยายหนาสดเป็น หนาไปทาแป้งอาบน้ำใหม่ๆก็กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงบ่ายโมงเนาะ บ่ได้เห็นหยังนะ กินแล้วก็นั่งกินแล้วก็นอนเอาหลานทุกวันทุกวัน เอาแต่หลานพ่อแม่ไปทำงานนะ ยายเฒ่าแล้วก็เอาหลานแหละคลิปนี้พอตอนนี้แล้วพี่น้อง เด้อ สวัสดีจ้าเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะจ้า